เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ในผมเอง NotReal XI นะครับผมก็วันนี้อยู่ในเกม Pokémon World นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะผมจะมารีวิวเกมนี้เป็นครั้งแรกกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกม Pokemon มาใหม่นะครับผมจากทางแอป X7GAME นั่นเองนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นพร้อมกันกับผมได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวละครชายแล้วกันนะชื่อเนี่ยสามารถตั้งเองได้หรือว่าจะสุ่มชื่อก็ได้นะครับผมนี่นะเราเลือกตัวละครชายแล้วเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าไปดูว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนี่มีภาษาไทยด้วยนะครับผมตัวเกมนะครับนี่เห็นไหม ความฝันของคุณคืออะไรนี่เพื่อที่เป็น Pokemon เทรนเนอร์นะประมาณนี้ผมจะกดข้ามไปกันแล้วกันนะครับ โอเค ดูซิโอ้ตัวเกมจะเป็นเกมแนว 3D นะทุกคนโอ้มาใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้แบบตกใจมากเลยนะครับผม ก็เหมือนจะเป็นเกมแนว MMO นะครับผมซึ่งเราก็สามารถเจอเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับผมนี่ตัวเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะนี่เมื่อกี้ผมเจอเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ 23 นะใครที่อยากจะมาเล่นก็ตามผมมาได้เลยนะทุกคนโอเคตอนนี้รับของก่อนนะครับผมนี่เลเวล2แล้วนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะมีแค่บางช่วงเท่านั้นมันจะไม่ได้แปลทั้งหมดนะครับผมนี่นะ นี่เธอจะไม่มีวันลืมใช่ไหมตั้งแต่วันนี้เธอจะออกเดินทางประมาณนี้นะครับผมถ้าผมพูดติดๆขัดอะไรขออภัยด้วยทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวทำภารกิจก่อนนะครับผมนี่ได้แล้วนะครับผม เลเวล3แล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้เลือก Pokemon เลยนะครับ นี่ชื่อซาชินะครับโอเค นี่เลือก Pokemon ของคุณนะครับผมเดี๋ยวเราไปเลือก Pokemon กันก่อนนะครับผมนี่สิ อ๋อมันให้ตัวนี้เรามานะก่อนนี่เหมือนเป็น shiny ด้วยปะ ให้มันสีมันแปลกๆนะครับ <laughs> หรือว่าเป็นธรรมดามันแค่ทำสีนี้ออกมานะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับผมนี่ ได้มาแล้วนะครับผม1ตัวนะครับ นี่จะให้เราเลือก Pokemon นะซึ่งในเกมเนี่ยมันจะแบบว่า เหมือนจะเปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นธาตุพืชนะธาตุไฟธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็ไหนขอดูก่อนที่ว่าธาตุไฟเป็นตัวอะไรนะครับ โอ้ธาตุไฟเป็นตัวนี้นะครับผมเหมือนผสมกับอันนี้เลยทุกคนชามันเดอร์นะตัวนี้เหมือนผสมกับเขาเรียกว่าอะไร ผสมกับในดิจิมอนเลยนะทุกคนดูดิ มันทำมาแปลกแนวดีนะทุกคนก็ชื่อเกมว่า Pokémon World นะแต่ว่าด้านในเนี่ยเปลี่ยนดีไซน์มาด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับผมฟูจิกินะเดะนะนี่บาบาซอนะครับตัวนี้เหมือนเดิมนะทุกคนบางตัวอาจจะเหมือนเดิมบางตัวอาจจะเปลี่ยนดีไซน์นะดูธาตุน้ำดิ ธาตุน้ำก็เหมือนเดิมนะครับผมอุ้ยแต่ผมเอาธาตุไฟดีกว่าทุกคนมันแปลกดีนะครับนี่ ธาตุไฟเป็นแบบนี้ว่ะทุกคนฮิโตคังงี้ผมทำไมกลายเป็นแบบนี้เนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะเราจะเลือกตัวนี้เลยนะครับเพราะมันแปลกดีนะทุกคน โอเคเราไปเริ่มกันเลยทีนี้เราก็รับ Pokemon ได้แล้วนะจากชาน่านั่นเองนะครับ โอเคทำภารกิจให้เสร็จนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม เลเวล4แล้วนะผมยังไม่ได้ทำอะไรผมเลเวล4แล้วทุกคนมา โทษเอานะครับ ไหนดูซิ นี่นะครับผมในโปเกเด็กนะครับผมระดับ1นะเราใส่เข้าไปในทีมเลยนะครับ เฮ้ยเอาว่าทุกคนการผจญภัยของผมเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ <laughs> มา เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน ไหนดูซิว่า quest แรกเนี่ยจะให้เราทำอะไรนะครับ ไม่ใช่ quest แรกเดี๋ยวมันก็ไปสักพักแล้วนะครับ มา นี่ battle แล้วนะครับผมอยากจะดูระบบ PVP มากเลยว่าเป็นยังไง เป็น Turn Based นะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะสไตล์นี้นะครับผมโอ้ภาพสวยด้วยนะปรับคูณ2ด้วยนะแล้วก็กดท่าต่อสู้ได้เลยทุกคนนี่ข่วนทีเดียวนะเลือดเหลือ1แล้วนะครับ นี่ล่ะ โอ้อันนี้เรียบร้อยนะครับผมน็อกไปนะครับ สวยครับ อันนี้คือเราชนะแล้วนะครับ ไปเลเวล5แล้วทุกคนไปกันต่อนะครับ ตัวเกมเนี่ยเล่นสนุกสนุกดีนะเพลินๆนะเพลินๆไปกับ map ได้ด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็น 3D นะทุกคนเหมือนเกมที่แล้วที่เราเล่นเลยนะในคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนแต่ว่าอันนี้ภาพก็สวยเหมือนกันนะครับผมคนละสไตล์กันนะครับ มา มีหลายเกมให้เลือกเล่นนะแอป X7GAME ก็สามารถมาเล่นกันได้นะนี่ผมวิวัฒนาการได้แล้วนะครับผมนี่ ไปกันต่อเลยนะมีเมกาด้วยนะครับ อันนี้จะไปร่าง2ใช่ไหม มา ตัวนี้จริงมันเป็นสีดำนะทุกคน เหมือนมันจะเปลี่ยนดีไซน์นะนี่โคตรเท่นะครับผม มาแล้วนะครับมานิวล่านั่นเองนะตัวนี้ผมจำชื่อได้ละ มา มีเมกาด้วยตอนนี้เป็นร่าง2นะทุกคน อยากเห็นลิซาดอนนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับ มันจะให้เราวิวัฒนาการตอนไหนนะอยากรู้เหมือนกัน <laughs> ก็ไปลองลุ้นกันได้นะมันน่าจะมีแบบว่า ให้ดูในนี่อยู่นะครับหมายถึงว่าให้เราเนี่ยไปดูใน Pokemon ทุกตัวว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็มีเช็คอินด้วยนะครับผมนี่รายวันมารับได้นะมีลูเกียนะลูเกียยังเหมือนเดิมนะทุกคน บางตัวก็เหมือนเดิมบางตัวก็เปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเราอยากเห็นว่า มันมีอะไรบ้างนะมีในโปเกเด็กซ์ไหม อยากดูอะ วิจัยดูที่ Pokemon ดูไม่ได้หรอ น่าจะยังดูไม่ได้นะครับทุกคนไป เราไปเลยกันดีกว่านะครับผม quest ต่อไปนะ มาแล้วนะครับอันนี้ย้ายเมืองนะครับทุกคน นี่มาละตัวเกมเนี่ยภาพเป็นอย่างนี้เลยทุกคนสวยๆนะครับ ทำภารกิจก่อนนะเนี่ยโอเคนี่มันจะให้เราจับ Pokemon แล้วนะครับผมไป ช่วงนี้ลิ้นเป็นอะไรไม่รู้นะพูดมั่วๆติดๆขัดๆนะครับเจอ Pokemon แล้วนะครับ เป็นพิกจี้นะครับผม เอาตีเลยนะธาตุข่วนธรรมดาพอนะครับ ทีนี้เราใช้โปเกบอลจับได้เลยนะทุกคน นี่อัลตร้าบอลจับไปนะเป็นบอลดำอย่างนี้เลยปรับ เรียบร้อยนะโอ้โหใช้จับพิกจี้ต้องใช้อัลตร้าบอลเลยเหรอ <laughs> ก็ตึงนะนี่ได้แล้วนะครับ ก็ใช้อัลตร้าบอลโอกาสจับมันก็จะแบบมากขึ้นกว่าแบบใช้โปเกบอลนะครับ เจอเด็กชายแบมบี้แล้วนะครับผมเราก็ต้องสู้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะไป ด่านข้างหน้าได้นะครับมาเราเจอละเจอตัวอะไรอุ้ยชาแมนเดอร์สนะครับผม เดี๋ยวเจอผม ใช้ท่าอะไรดี การรับประกันไม่ธาตุมืดเรียบร้อยนะโอ้โห damage 101แล้วก็ข่วนธรรมดาไป มันตีเร็วกว่าผมมาเรียบร้อยนะครับผมชนะไป เลเวล7แล้วนะ ไปกันต่อนะครับผม อันนี้จะเป็น Pokemonเซ็นเตอร์ไหม ไหนขอดูก่อนในด้านใน ใช่อันนี้คือ Pokemonเซ็นเตอร์นะครับ นี่เราสามารถมาคุยได้นะทำ quest ได้เพชร800ว่ะทุกคนน่าจะมีสุ่มด้วยนะ ผมอยากสุ่มอ่ะทุกคนว่าผมจะได้อะไรนะครับ นี่บวกเลเวลนะใช้ลูกอมในการพัฒนาเลเวลนะคน level up นะครับผมนี่เห็นไหม เหมือนจะมีใส่อาวุธด้วยนะตรงนี้โอเคสวยๆ ปะทำ quest กันต่อเลยผมอยากสุ่มแล้วทุกคนอยากรู้ว่าระบบสุ่มเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะระหว่างนี้เราน่าจะรีวิวได้แล้วนะนี่จะเป็นศูนย์กิจกรรมนะทุกคนก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างให้เรามาทำเลยนะตรงนี้นะมีทั้งเติมเงินทั้งอะไรด้วยนะนี่เป็นคู่มือการเล่นนะครับ สามารถมาดูคู่มือได้ใครที่ไม่เข้าใจอะไรนะมีบอกนะครับผมแล้วก็มีเช็คอินรายวันตรงนี้นะแล้วก็ไปรษณีย์นะครับผมของขวัญที่เวลาเกมแจกนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไร อ๋อพวกแบบเหมือนกิจกรรมนะนี่รับของรางวัลได้นะครับผมอะไรแดงๆเรารับหมดนะครับ อันนี้อาหารนะครับรับมาเลยนะครับผม ประมาณนี้นะก็มีศูนย์เติมเงินด้วยนะใครที่เป็นเทพทูอยากมาเติมเงินก็มาเติมได้นะเติมเพชรนะครับผม มีชุดรายวันด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น วันที่1นะสำหรับใครที่เติมเงินก็มีโอกาสได้ลูเกียตรงนี้เลยนะก็จะได้ลูเกียนะครับผมมาเติมเงินกันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดลึกลับนะตรงนี้โอ้โหเติม6หยวนนะครับเป็นของขวัญลึกลับนะครับ อันนี้เป็นรางวัลเปิดเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับนี่6วันนะฮะก็มารับได้นะครับผมมาทำ quest กันได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีเหตุการณ์พิเศษนะตรงนี้ก็มาซื้อกันได้นะจะเป็น30หยวนนะครับผมเป็นแพ็คเหมือนแพ็คเติมนะฮะ แล้วก็เป็นร้านค้านะครับผมแพ็คเติมเหมือนกันนะนี้ ประจำวันนะนี่ก็จะเป็น game pass นะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีรางวัลเติมเงินครั้งแรกนะเราก็จะได้ดาร์กไลไปเลยทุกคน ใครที่เติมเงินครั้งแรกก็ได้รับดาร์กไลไปเลยนะ Pokemon ในตำนานนะทุกคนแล้วก็มีแพ็กเกจออนไลน์นะครับผมรับเลย ประมาณนี้นะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของร้านค้าด้วยนะมาซื้อของที่เราขาดได้นะทุกคนตรงนี้เห็นไหม มา มี quest นะครับผมมีพวก quest รายวันนะครับผมตามนี้นะความสำเร็จแล้วก็ quest จับ Pokemon นะครับผมแล้วก็มีงานรางวัลประมาณนี้นะตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกทุกคน มีระบบการแข่งขันด้วยนะเพิ่งเป็น arena แล้วก็มีลีกโลกด้วยทุกคน ก็จะเปิดตามเลเวลบอกเลยนะมีไดคุณลักษณะด้วยนะครับผมมีการต่อสู้ระดับสูงนะมีเยอะเลยมีลีกการแข่งขันต่างๆให้เราเล่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวก dungeon นะครับผมเป็นการท้าทายนั่นเองนะครับ มี dungeon XP dungeon เหรียญนะบอสประจำวันก็มีนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะตรงนี้ก็จะเป็น Pokemon ของเรานั่นเองนะครับทุกๆคน นี่เห็นไหม ต่อไปก็ดูที่กระเป๋าของเรานะผมนี่จะเป็นโปเกบอลนะครับซุปเปอร์บอลแล้วก็มีไฮเปอร์บอลเอ้ย Ultra Ball นะครับไม่ใช่ไฮเปอร์บอล ประมาณนี้นะครับผม มีลูกอมนะพวกวัสดุต่างๆนะครับผมแล้วก็มีกล่องสมบัติด้วยนะใช้เลย เลือกเศษได้เหรอ อ๋อโอเค แล้วก็อื่นนะอันนี้เป็นบัตรนะน่าจะเป็น กาชาหรือเปล่านะครับอันนี้โอเคมีกาชาด้วยนะครับผมแล้วจะมี แบบได้ Pokemon ธรรมดากับ Pokemon ระดับตำนานนะครับทุกคน นี่เราได้ตัวนี้มาทุกคนก็เป็นโกดวิวัฒนาการเป็นเกงก้าได้นะตัวนี้ ก็ถือว่าดีนะครับ นี้เปิดครั้งหนึ่งนะได้ Pokemon ในตำนานดูซิว่าเราจะได้อะไรทุกคนเป็น Master Ball ด้วยมาดูดิ โอ้ได้เกราดอสมานะครับผมนี่เราใส่ในทีมเราได้เลยนะเนี่ยตึงมากนะครับเกราดอส ก็ต้องมีเพชรก่อนนะตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับโอ้โห นี่เราได้เกราดอสมาแล้วนะเนี่ยไหนขอดูซิ เอามาใส่ในทีมเลยทุกคนต่อสู้นะแล้วก็เอาตัวนี้มานะครับประมาณนี้นะทุกคน อ๋อเอาเกรดอสเดินได้ไหมนี่ เราก็น่าจะมีเกรดอสเดินตามเอาไม่ใช่หรอมันเปลี่ยนคู่หูยังไงเนี่ยทุกคน นี่หรือเปล่าอ๋อนี่ความสามารถนะครับ เอามาดูศักยภาพของมันได้ทุกคนใช้หินมา reset ได้ด้วยนะครับ ไหนดูซิผมอยากเปลี่ยนอะเราย้ายมาได้ไหม นี่ไง โอ้ยังไม่ได้ทุกคนทำไมมันเราเปลี่ยนคู่หูยังไงเนี่ยมันน่าจะมีแถวๆนี้นะทุกคน เนี่ยมีวิธีการเดี๋ยวดูซิ โอ้ลิซาดอนเป็นแบบเดิมนะทุกคนเปลี่ยนแค่ให้ตัวคังเงะนะครับผมนึกว่าจะเปลี่ยนเนี่ยครับโอ้ลิซาดอนยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะทุกคนโอ้โหก็ยังเป็น เอกลักษณ์อยู่นะฮะลิซาดอนนะที่ตัวคังเงะเป็นแบบนี้นะฮะประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเล่นกับผมได้นะตอนนี้ผมกำลังผจญภัยอยู่ในเกมนี้นะใครที่อยากจะเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะแถวนี้เหมือนจะเจอฮิเกโคกะด้วยนะกบเทพแล้วก็กดคลิกเดียวได้นะตรงนี้เพื่อการหานะครับผมนี่ไง ไม่มี Pokemon ให้จับเลยนะครับโอ้โหไม่มีเลย มาดูดิ จะเจอไหม อ๋อไม่มีสไปให้จับนะครับยืนยัน นี่ได้มาแล้วนะครับผม ได้เลยนะครับ ไหนดูซิในทีมเรา เหมือนจะได้มาเลยปะอ๋อยังไม่ได้นะครับผม เหมือนจะต้องไปทำอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้เหมือนเราจับแล้วนะคือในเนี้ย เราจะสามารถดูได้ทุกคนว่าเราเนี่ย จะมี Pokemon อะไรในป่านี้บ้างนะก็ตรงนี้จะมีเกโคกะอยู่หน้าล่างหนึ่งนะครับนี่เราก็เจอพ่อหนุ่มออกัสตินแล้วนะครับผมเราก็มาสู้กันต่อได้นะครับ นี่เป็นไงระบบการต่อสู้นะโคตรตึงนะเดี๋ยวเราจะลงกิราดอสมาเลยนะครับ นี่ โคตรเท่นะครับผมกิราดอสนะฮะขออนุญาตแคปตรงนี้ก่อน ทำปกนะครับ แล้วก็ตีเลยนะท่าสาดน้ำนะทุกคน อ้าวไม่มีท่าตีอ่ะเนี่ย <laughs> กิราดอสผมไม่มีท่าตีทุกคน มาขอตัวนี้ดิตัวนี้ก็ไม่มีท่าตีนะครับต้องเอาตัวนี้แหละทุกคนตัวแรกที่มันให้มา มาขวนเลย เหมือน speed ตัวนกน่าจะเร็วเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วผมสวน เรียบร้อยนะครับผมน็อกไปนะครับผม ประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครอยากเล่นเกมนี้กับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะสามารถเข้ามาเล่นกับผมได้เลยนะครับทุกๆคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ